การบอกให้คนไข้ที่เป็นโรคกินไม่หยุดนะครับ บอกว่าให้หยุดกิน สิง่ายๆทำแค่นี้เองไม่เห็นไม่เห็นจะยากเลย อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่รุนแรงมาก เพราะโรคกินไม่หยุดเนี่ยมันมีความผิดปกติหลายระบบนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ ระบบร่างกาย เหมือนกับไปสั่งคนที่บอกว่าเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าให้ลุกขึ้นมาวิ่งสิอะไรเงี้ยหรือไปไปทำสมาธิสิเพราะอันนี้คือคนพูดจะไม่ได้ค่อยเข้าใจปัญหานะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคตรงนี้แล้วเนี่ยพอระบบข้างในมันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีฮอร์โมนที่ควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะสั่งให้คนไข้ทำพฤติกรรมบางอย่าง ที่เขาก็ไม่อยากจะทำแต่มันห้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นการพูดว่าก็แค่หยุดกินสิ่งง่ายๆจึงจึงเป็นการที่เราไม่ได้เข้าใจเขาเลยนะครับและจะทำให้เขารู้สึกแย่ลง ส่วนใหญ่แล้วโรคกินไม่หยุดมักจะไม่ได้หายขาดตลอดกาล นะครับบางทีก็ยังมีอาการหลงเหลืออยู่พอเจอมีภาวะความเครียดหรือว่ามีภาวะอะไรที่มากระตุ้นเนี่ยก็อาจจะกลับมากินซ้ำได้เป็นช่วงๆในปริมาณมากๆแต่คนที่อาการดีขึ้นแล้วเนี่ยจะพบการกินไม่หยุดของเขาเนี่ยห่างขึ้นเรื่อยๆนานขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่ถี่เท่าเก่านะครับอันนี้จะเป็นเป้าหมายหนึ่งของการรักษา คือถ้าคาดหวังให้ให้ไม่มีพฤติกรรมนี้อีกเลยเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่แล้วทำได้ยากนะครับ เพราะคนไข้อาจจะยังมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่แต่ว่า เราตั้งเป้าหมายให้นานขึ้น ดีกว่าครับการ ประเมินตนเองนะครับหรือว่ามีทัศนคติต่อตนเองในด้านลบเนี่ยจะส่งผลต่อโรคนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเครียดอาจจะทำให้เกิดคนไข้รู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจแล้วก็รู้สึก ไม่ปลอดภัยนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้ามีร่างกายที่ไม่ดีพอรูปร่างที่ไม่ดีพออาจจะถูกตัดสินจากคนรอบข้างได้อาจจะทำให้เกิดความเครียดรุนแรง แล้วก็จะตามมาด้วยพฤติกรรมการกินไม่หยุดได้ คือนอกจากเรื่องของการใช้ยาช่วยปรับฮอร์โมนอย่างที่บอกนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มซีโรโทนินหรือการปรับพฤติกรรมนะครับ การช่วยทางจิตวิทยาหรือการทำจิตบำบัดเนี่ย ก็สามารถช่วยให้คนไข้รู้สึกดีกับตัวเองได้มากขึ้นเพราะว่าถ้าคนไข้รู้สึกไม่ดีกับตัวเองมันก็จะเป็นวงจรที่อาจจะเป็น vicious cycle ที่ทำให้คนไข้วนกลับมาจุดเดิมที่เขาเคยเป็นครับถ้าเขารู้สึกดีกับตัวเองเขามีพลังมากขึ้นเขาอยากจะทำตามแผนได้มากขึ้นเนี่ย สุดท้ายแล้วอาการของโรคก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้สำคัญเลยครับเพราะว่าถ้าถ้าเราเริ่มต้นที่การไม่ยอมรับตนเองเนี่ย เราจะรู้สึกไม่ดีกับพฤติกรรมของตัวเอง เราจะรู้สึกกับตัวเองที่ไม่มั่นใจนะครับเราก็พยายามจะควบคุมหรือพยายามที่จะทำอะไรที่มันอาจจะทำให้เกิดความเครียดมากับตัวเองมากขึ้นสุดท้ายแล้วก็จะทำให้เกิดผลเสียกับ ระบบร่างกายหรืออาการของโรคได้